สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายวิธีการเข้าเกียร์ว่างนะครับใน ฟอร์ด Ranger ที่เป็นเกียร์แบบออโต้เกียร์ธรรมดานะครับ ที่ไม่ใช่ e-shifter นะครับ เบื้องต้นพอเราขับมานะครับ เราจอดรถอยู่กับที่ตำแหน่งเกียร์จะอยู่ที่เกียร์ P นะครับ ให้เราเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ เหยียบเบรกค้างไว้เสร็จแล้วปุ๊บ ให้เรากดที่ปุ่มด้านหน้านะครับของเกียร์ กดค้างไว้นะครับ พอเรากดค้างไว้ปุ๊บ ให้เราปิดสวิตช์รถเลยนะครับ ดับรถเลยนะครับ ให้อยู่ตำแหน่ง off เลยนะครับ พอปิดปุ๊บให้เราลากเกียร์นะครับ มาอยู่ตำแหน่ง N แล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วตำแหน่งหน้าจอก็จะขึ้นบอกว่าจอดรถโอเค ให้เรากดปุ่มโอเคได้เลยนะครับ แบบนี้ก็คือเป็นการเสร็จสิ้น เราสามารถจอดโดยที่อยู่ในเกียร์ว่าง สามารถเข็นรถได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ